สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ชาวเพื่อนช่าง วันนี้เอางานมาส่งกันนิดหน่อยนะครับเป็นงานง่ายๆ นี่ก็คือ ตัว vivo นะครับ ตัวนี้ เป็น Vivo Y12s นะครับ
อืม
เปลี่ยนจอนี่ง่ายๆครับแกะฝาหลังออกโดยการเป่านะครับเสร็จแล้วก็ขันน็อตออก
เออใช่โลกมันแรงต้องตัวใหญ่ๆแต่ต้องฝั่งกูแน่
หลักการวิธีทำงานง่ายครับ เหมือนหลายๆรุ่นแต่ผมเอามาแกะให้ดูก็คือว่าวิธีการแกะเราแกะยังไงนะครับ
ๆไม่ มันมีสไนหลายตัวเลย
ฝาหลังนี่จะมีกาวติดเมื่อแกะฝาหลังออกเสร็จแล้ว ก็จะเจอน็อตนะครับ วิธีการหลักการ
ไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวกันไปกันเลย
ง่ายๆสำหรับ ช่างมือใหม่นะครับถ้าเริ่มทำงานกัน
ไปกันเลย
แต่สำหรับช่างหลายๆท่านก็ชินแล้วนะครับ ตัวนี้ยกออกนะครับถอดแบตเตอรี่ ตัวนี้มันจะเป็นไม่ใช่แบตเตอรี่ครับถอดตัวเซ็นเซอร์
ไม่มันแล้วแต่
นิ้วนะครับมันจะเป็นแพรต่อไปที่
บางทีแล้วมันไม่ชินกับความไว้
ขางๆถ้าเราไม่ถอด
ของผม เฮ้ยเฮ้ยฝั่ง
เราแกะออกปุ๊บเกิดว่ามัน
ดำเต็มเลยอย่าไปอย่าไปฝั่งดำเต็มเลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันขาดเลยทำไงนะครับยุ่งยากเลยอันนี้นะ เดี๋ยวเอาน็อตออกให้หมดก่อน
ฝั่งดำเต็มเลย
เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ แกะออกได้แต่นี้น็อตยังเหลือครับมันจะติดกาวนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ
อื้อหือหน้าไม้โคตรคม
อันนี้ก็
เหี้ย
ทำการ ดูให้ละเอียดนะ
กบแม่งตัวเก่งวะ
น็อตเยอะมาก
เหี้ย
โอเคนะครับ เมื่อน็อตไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วนะครับวิธีการแกะครับแกะตรงที่ใกล้ๆกับไอ้นี่ซิมที่ใส่ซิมเข้าไปตัวนี้แล้วก็เปิดออกได้
โอ้โห เราไม่ได้เล่นนานดูก็รู้แล้ว
ผมใช้เล็บนะครับ ด้วยความถนัด
โอ้โห
หลายๆท่านก็ใช้ปิกแต่ผมเล็บเลยครับ
ไป
จับถนัดมือดีนะครับแกะมาก็ไม่มีอะไรนะครับด้านใน
รอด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 
ก็จะเจอแบตเตอรี่นะฮะ
โอ้โหเจ็บ
แล้วจะมีน็อตจับตัวครอบไว้ก่อนนะครับที่ ด้านหลังนะครับ
มันตามกบด้วยไอ้เหี้ยไม่ชนะหรอก
ตัวนี้ที่สำคัญนะครับ น็อตมันจะจับอยู่อย่างเงี้ย
สวยสวยสวย
ตรงมุม
โอ้ยเอเคอย่างคม
ก่อนที่จะมีตัวครอบลงมานะครับ วิธีการแกะถ้าใครแกะเป็นแล้วก็ประกอบเป็นครับแค่นี้เปิดออกมาเสร็จ นี่แกะออกก่อน อันนี้มาทำการถอดแบตเตอรี่นะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่เป็นยังไงทำยังไง ขอเปิดดียางนะครับสีเขียวๆนี่ แกะขึ้นมา
ไม่ มัน
เมื่อเราถอดขั้วแบตเสร็จแล้วนะครับก็จัดการดึงออก ดึงตรงๆนะครับเดี๋ยวแบตมันจะหลุดขึ้นมา เงี้ย
เฮ้ย มันกลาง
แล้วก็ยกออกเลยครับยกตัวแบตออก
เหี้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยขี่หลังขี่หลังขี่หลัง
เพราะว่าเราจะมาเอาจอออก
ขี่หลังขี่หลัง ขี่หลัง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 เออ
ตัวนี้จะมีทับไว้ก็เปิดขึ้นไว้ครึ่งหนึ่งนะครับฉีกไปครึ่งหนึ่ง
โดนช้อนตรงกลาง
โอเคนะเนี่ยฉีกไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เจาะออก นะครับวิธีการเอาออกก็เป่าด้วยความร้อน ถ้า ทำเองนะครับไม่มี
โอ้ยมาอีกแล้ว
ตัวเป่านี้ก็ใช้ไดร์เป่าผมได้นะครับ เพื่อให้กาวละลาย แต่สำหรับช่างแล้วบางท่านก็มีตัวอบจอนะครับ
รับอยู่
อบเพื่อให้จอร้อนแล้วก็ลอกออกได้ง่ายๆอย่างนี้ บางท่านก็ซื้อไว้ครับตัวไม่กี่ตังค์ แต่ หลายๆท่านก็อาจจะทำแบบผมแหละเพราะว่างาน ทำมาเยอะนะครับ เขาเรียกว่า
อุ้ย สับใหม่เหรอ
ประสบการณ์เก่าๆนะครับเอามาฝากกันใช้ตัวนี้เป่าตั้งแต่ไหนแล้วครับ ยกจอยกของยกอะไรต่างๆนานาไอซงไอซีใช้ตัวเดียวนะครับ อยู่ที่ว่า
โอ้โดนหลัง
จะเลือกใช้งานเกี่ยวกับงานไหนนะครับ ลมเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่
ปั้น LP ใหม่ดีเอามาผ่าน
เนี่ย โอเคนะครับถอดจอเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาดูกันนะครับว่าเมื่อเราใส่จอลงไปเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหานะครับจอพวกรุ่นเก่าๆนะครับ เอามาใส่ก็ใช้ได้เลยใช้ดีด้วยแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่อันตรายหน่อยบางทีนะฮะ ผมใส่จอติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไม่ได้ทำให้ดูตรงติดกาวจอเพราะว่าทำไปหลายคลิปแล้ว มันก็มาวางแบตเตอรี่นะครับวิธีการ
ซ้าย หน้าบาง
จะลืมตัวนี้นะครับแกะมาทับอย่างนี้ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่วาง คราวนี้ถ้าแบตเตอรี่มันไม่เรียบเหมือนเดิมเพราะว่าเราดึงออกมาเนี่ย ตัวแบตเตอรี่มันจะงอผิดทรงนะครับวิธีการก็ดัดคืน
มี เมื่อ ช่อง
นะ
ที่
ให้มันตรง
มันชามาเล่นเชิญ
อย่างเงี้ยแล้วก็วางลงไปใหม่
ก็คือ มันจะไม่แยกกัน
ก็ประกอบ
มันเป็นพาร์ท
ดูให้ดูดีนะครับใส่ซ็อกเก็ตแบตลงไป นะ
มันจะเอาความแม่น อะไร
ก็ต้องเปิดเครื่องดูนะครับลองจอว่าใช้ได้ไหมโอเคอย่างเงี้ยเห็นไหม คือวิธีการง่ายๆ เมื่อจอขึ้นมาตามปกตินะครับเราก็ลอง นะ ว่าใช้ได้ไหม ใส่รหัสไป ดูระบบแสงนะครับแล้วก็วาดดูว่าไอ้ตัวจอนี้
แทนที่ลงอันนี้ดีกว่า
ไปได้ทั่วจอไหมนะครับที่สำคัญ
เฮ้ย
1ลายเส้นของทัชสกรีนต้องไม่ขาดนี่อย่างเงี้ยนะ ก็โอเคนะครับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
คราวนี้มาถึงจุดที่ว่าใส่ที่ครอบใส่พวกนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าถอดเป็นแล้วก็ต้องประกอบเป็นนะครับง่ายๆมันจะอยู่จุดเดิมของมัน
ชัวร์ชัวร์โดนเขาสอง
วางลงไปอย่างนี้นะครับผมตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับข้ามไปที่ว่า ติดกาว
เฮ้ยขี่หลัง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 หลังหลัง
ใส่ตัวฝาหลัง นะครับก็ใช้กาว
หลังหลังหลังไงหลังหลังหลัง
ที่เราติดจอนั่นแหละ ใช้กาวตาช้างอะไรไม่ได้นะครับต้องเป็นกาวตัวนี้เพราะว่ากาวตัวนี้โดนความร้อนจะละลายแล้วก็ถอดได้ นะครับ
เออทีมแข่งมัน น่าจะ
ก็วางฝาครอบลงไปไม่มีอะไรนะครับก็มัดยางไว้ตามปกติ รอให้กาวแห้งนะครับแล้วก็
ตรงไหนตรงไหน
ส่งงานลูกค้าได้นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยไม่ต้องหลังบ้านระวังขี่หลังมันเยอะแยะ
คลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไป กับร้านวัฒน์โมบาย สวัสดีครับผม